ตกลงไปไม่ไปคุณสันติพร้อมพัฒน์กับคุณวราเทพรัตนากรเนี่ยพี่กอง
เอ
เพราะสองเสียงออกมาช่วยประสานนะ
อ อืม
เสียงแรกเสียงพี่วันอยู่บำรุง
อืม
พี่วันอยู่บำรุงโพสต์เมื่อวานนี้ตอน 6 โมงเย็นบอกว่า
อืม
ผมยังทานข้าวกับลุงป้อม และท่านสันติและท่านวราเทพอยู่เลย
อืม
สื่อไปเอาข่าวมาจากไหนครับ
อืม
เช่นเดียวกันอาที่ที่พี่บุญยอดส่งมาที่เป็นคุณสามารถแม้คุณสามารถเขาโทรไปคุณสามารถไม่รับนะ <laughs> เมื่อวานนี้มีสื่อหลายช่องโทรไปคุณสามารถไม่รับนะ
อืม
ใน Facebook สามารถเจนชัยจิตวานิชนะคะโพสต์เมื่อ 14 ชั่วโมงที่แล้วบอกเมื่อเย็นผมทานข้าวกับลุงป้อมลุงสันติและอาวราเทพอยู่เลยครับมีพี่วานทานด้วยอีกคนดังนั้นลุงป้อมยืนยันแล้วว่าทั้งสองคนไม่ไปไหน
อืมณวันนี้ยังไม่ไปไหน
วันนี้ยังไม่ไป
ต้องเอาอย่างนี้ก่อน เพราะเอาจริงๆนะเรื่องการเมืองเรื่องแบบนี้เนี่ยนะคุณพิมพ์คุณผู้ชม
ค่ะ
นะ สรณะของนักการเมืองคืออะไรอ่ะคืออำนาจผลประโยชน์
อ่า
ตำแหน่งถูกไหม
อ่า
เออ ซึ่งผมก็ ไม่เชื่อว่าไอ้ความรักลุงป้อม
อ่า
นะ
อ่า
มันจะอยู่ยั้งยืนยง ไปนานแสนนาน
ขออนุญาตเกียรติภาพนี้ได้ไหม นั่งท่าเดียวกันเลย ขออนุญาตได้
คุณ ทำไมเอา
ถามนักใช่ไหม
หน้าคุณสันติเป็นแบบนี้
ถามนักใช่ไหมทำหน้าเดียวกันเลยอ่ะ
เออ เออ
เออ